แซลมอนดอง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพ้อกันคือเก่ากับช่อง Phurita Chanel เนาะ มื้อนี้พามากินนี่ละจ้า กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีกับแซลมอนดองจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อ มาจ้าพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ เป็นจั่งใดบ่ได้พ้อกันเป็นอาทิตย์แล้ว บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยจ้าช่วงนี้ ตั้งแต่ เสีย คุณตาไปนี่โอ้ย ทำใจอยู่จ้า พักทำใจอยู่ เศร้าแรงช่วงนี้ ตาเพิ่นก็ป่วยกะทันหัน ป่วยได้ประมาณเดือนกว่าๆ เพิ่นก็ไป พักทำใจอยู่ มันก็มี กำลังใจกะจิตกะใจในการถ่าย
แต่จะบังมือติดกันด้วย
ครับ
เกิดมือ
เมนูโปรด
ยังบ่อ่อย
ตาเพิ่นป่วยได้บ่พอเดือน จากไปกะทันหัน ลูกหลานนี่ทำใจยากแฮง ทำใจบ่ได้เลยล่ะ ตาผู้เปรียบเสมือนพ่อ เพราะว่าตาผู้นี้เลี้ยงหนูมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เลยจ้ะ ตั้งแต่ออกจากท้องแม่ ก็แม่นตากับยายนี่ล่ะเลี้ยงมาแต่น้อย จนใหญ่ ฮักเพิ่นปานพ่อ เพิ่นก็ดีดี ฮักหลาน เนื่องจากมื้อนี้ที่เพิ่นเสียนะจ๊ะเนาะก็เลย10มื้อแล้ว เพิ่นเสียบางวันที่10มื้อนี้ก็วันที่13เพราะว่า เพิ่นเสียได้บางวันที่13มื้อนี้ก็วันที่23ได้10มื้อ
แล้วไอ้ต้องไปใส่อะ
ไปเฮียนยาย
อ๋อ
ไปบ้านยาย
ไปบ้านใหญ่ ไปนี่เหรอ
บักหลาคิดฮอดตาบ่
ที่ห้า
ตาก็หาฮักหลาน ฮักหลานหน่อย ว่าแต่เพิ่นอยู่นี่โทรเอิ้นแต่อั่นหลานไปเล่นนำ
แล้วมันจะยืนถ้าเสื้อขับรถพ่วงได้อ่ะ
กุ้งกับแซลมอนดองร้านนี้เพิ่นดองฉ่ำๆจ้ะ น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บ เขาสิมาขายอยู่อั่นเปิดท้าย มันจะมีเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะว่าได้ไปนี่ซื้อตลอดของเจ้านี่มันแซ่บ โอ้ยเหี่ย อืม
นี่ แล้วมันขึ้นออกไปอ่ะ
เผ็ด พี่น้องเพิ่นล่ะ แซลมอนชิ้นใหญ่ๆฉ่ำๆ อร่อยมาก
这点难那么
เนาะ
好的呢，这这些。
กุ้งก็ตัวใหญ่จ้ะ แซลมอนก็ชิ้นใหญ่ อร่อยมาก อืม
ปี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 
คำโตๆไปเลย
ปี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  ข้าว ปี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  ปีปีปี ปี
เมนูโปรดจ้ะ กินยามใดบ่เคยเบื่อ พี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยจ้าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า